สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคน เขาบอกว่าคนเราอะวันนี้ถ้ามีโอกาสพูดนะคะ ก็ให้พูดนะคะ โอกาสทำก็ให้ทำ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องมีวันนี้เสมอนะคะ วันนี้เรามารู้จักกันว่าเบต้ากลูแคนคืออะไรนะคะ เบต้ากลูแคนนะคะ เคยมีคนบอกว่า มีคนพูดว่าคนเก่งนะคะ ไม่น่ากลัวหรอก แต่คนที่น่ากลัวที่สุด คือคนที่อดทน แล้วมาพร้อมกับความพยายามต่างหาก ใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าใช่ไหมคะ พี่ก็ว่าป้าศรีก็ว่าอย่างนั้นนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ยีสต์เบต้ากลูแคนคืออะไรนะคะ ก็คือสเต็มเซลล์ตัวหนึ่งซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะคะ เบต้ากลูแคนแต่ละชนิดเนี่ยจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะ เป็นงานวิจัยนะคะ โครงสร้างที่มาจากยีสต์เบต้ากลูแคนก็คือจะช่วยในเรื่องดักจับไขมันในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเรากินตัวไหนที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคน ตัวนั้นจะดักจับไขมันในร่างกายของเรานะคะ แล้วก็เสริมสร้างไขข้อค่ะ ไขข้อที่มันอ่อนล้าที่มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันเสียงดังนะคะ ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยจะไปช่วยเสริมสร้างไขข้อให้แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ลดไขมันในเลือด ไขมันที่มันมีอยู่ในเลือดสูง มันก็จะไปลดนะคะ แล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์นะคะ ลดไตรกลีเซอไรด์ แล้วก็คอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลมาจากอะไรคะ มาจากการทานของหวานของมันนะคะ ก็ทำให้มีคอเลสเตอรอลสูง เมื่อเรากินอะไรที่เป็นเบต้ากลูแคนเข้าไป เป็นยีสต์เบต้ากลูแคนเนี่ย มันก็จะช่วยเรื่องดักจับไขมันพวกนี้ สร้างภูมิให้เรานะคะ ลดไขมันต่างๆในเส้นเลือด ลดไตรกลีเซอไรด์ ในยีสต์เบต้ากลูแคนเนี่ย มันมีกระดูกอ่อนนะคะ มันมีเขาเรียกว่าเซลล์เยื่อบุผิว เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะเซลล์เม็ดเลือดแดง แล้วก็เซลล์ผิวลำไส้ ในยีสต์ของสเต็มเซลล์ของเบต้ากลูแคนเนี่ย ถ้าทุกคนได้ทานเบต้ากลูแคนนะคะ ร่างกายที่มันอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนแอ ก็จะเกิดมีแรงมีพลัง ทำให้กระชุ่มกระชวย รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า มีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะคะ วันนี้ ป้าศรีก็ได้มาพูดได้มาบอกนะคะ เพราะว่า พูดพรุ่งนี้แล้ว พูดวันนี้แล้ว พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้พูดนะคะ เพราะว่าจะไปพูดเรื่องอื่นแล้ว สวัสดีค่ะ